สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพีชทุกคนนะครับ วันนี้จะมาเล่นไคโด ไฮบริด วิ่งสีเขียว ซึ่ง มาดูเซตเหรียญกันก่อน นี่ เซตเหรียญก็ประมาณนี้ ย่นเวลาย่นเวลา cooldown skill หนึ่งเร็วขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ย่นเวลา cooldown การหลบหลีกเพิ่มเร็วขึ้น เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พลังเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบหก พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ พลังฟื้นฟู ฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อชิงเมื่อชิงสมบัติได้ แล้วก็ความเร็วในการชิงธงเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเกรดสมบัติมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในสมบัติทีมศัตรู พลังป้องกันเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ตัวละครที่สวมใส่เป็นตัวละครประเภท ผู้มีพลังสายโซออน แล้วก็ อันนี้พีคสุดคือพลังป้องกันเพิ่มขึ้น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครที่สวมใส่ คือตัวละครประเภทกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูร เดี๋ยวนี้ค่อยแก้กันใหม่ skill ก็ประมาณนี้ พลังโจมตี หนึ่งพันแปดสิบ เลยนะ ไม่สน ไม่สนพลังป้องกันด้วย ถ้าโดน ถ้า skill นี้ใช้โดนก็จะลดความเร็วศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของผลคือ ยี่สิบ วินาที cooldown สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สามสิบเก้า วินาที เมื่ออัพเต็ม เวลา cooldown จาก ตอนเริ่มเกมคือ ยี่สิบ วินาที นะครับ ส่วน skill ที่สองก็ skill ที่ skill ที่สองก็พลังโจมตี ห้าร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ห้าร้อยยี่สิบแปด เมื่ออัพเต็มนะครับ แล้วก็บวกความเสียหายเพิ่มอีก ห้าพัน แรงไปไหนเนี่ย แล้วก็ มี knockback ด้วย แล้วก็ มีตัดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าโดนนะ ระยะเวลาของผลคือ สี่สิบห้า วิ cooldown ยี่สิบเก้า วินาทีเมื่ออัพเต็มนะครับ ส่วนมาอ่านคุณสมบัติกันต่อ คุณสมบัติ คือไม่มึนงงและ ล้มลงเมื่อตัวเองชิงสมบัติ แต่โดน knockback แล้วก็สถานะอื่นๆ อย่างเช่นเปลอสหรือโบอาต้องได้รับความเสียหายจากการโจมตีปกติ ขั้นที่หนึ่งหรือขั้นที่สองจะทำให้อยู่ในสถานะไม่สามารถฟื้นฟูสั้นเวลา สิบห้า วินาทีด้วยโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือถ้าโดนโจมตีจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ศัตรูจะโดนตัดเลือดใช่ไหม น่าจะใช่แหละ เพราะมันบอกว่าตอนที่ได้รับความเสียหาย น่าจะใช่แหละมั้ง ถ้าถ้าไม่ใช่ก็บอกผมด้วยนะทุกคน <laughs> มั่ว เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ระหว่างการเพิ่มพารามิเตอร์จะยกเลิกสถานะผิดปกติ ที่เสริมแกร่งตัวละครที่เข้าข่ายใน เวลาที่กำหนด ยกเว้นสถานะที่ทานนี่ก็คือ ฮาคิของแชงหรือเสริมแกร่งของเซโต้เพิ่มเวลา cooldown skill หนึ่งของตัวเอง ห้า สิบเปอร์เซ็นต์ และความเร็วจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที อันนี้ผมไม่รู้จริงๆอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ช่างมันเถอะ ส่วนคุณสมบัติที่หนึ่งนั่นคือ ระหว่างตัวเองชิงสมบัติ หากไม่มีศัตรูอยู่ในเขตสมบัติของตัวเอง ความเร็วในการชิงธงจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือก็ตามนั้นแหละ ส่วนเพิ่ม cooldown การหลบหลีกของศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูที่เหลือพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสูงสุด ฟื้นฟูพลังชีวิตถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่ หนึ่งครั้งที่ถูกศัตรู เค โอ นั่นก็คือ มีชุบนั่นเอง สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ โจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะไม่สถานะไม่สามารถฟื้นฟู นั่นก็คือถ้าหากศัตรูติดตัดเลือดก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโดนศัตรูที่อยู่ระหว่างการเพิ่มพารามิเตอร์โจมตีจะสร้างความเสียหายที่รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และย่นเวลา cooldown skill สอง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ โดนไอ้พวกมี รับ damage จะได้รับ ความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ฟื้นฟูพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ และย่นเวลา cooldown skill หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อชิงสมบัติได้ก็ตามนั้นแหละ หมายถึงเมื่อพลังชีวิตมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค งั้นก็ไปดูมหรสพกันได้ โอ้โหไม่มันเลย ตามต่อไป โอ้ เจอที่แปด บิ๊กมัมถึงเป็นถึงที่แปดของเซิร์ฟเลยนะ ชนะได้ไหมเนี่ย อะไรอ่ะ ฟรีทาโร่อ่ะ สักทีไหมอ่ะ ต้องโดนแล้ว แอคอะไรกัน โอ้ย โดนบิ๊กมัมได้ยังไงเนี่ย โอ้เช
信じ
เอออะ เออ อะไรเนี่ย โอเค มาเริ่มกันต่อ ว่าไงแม่ ทำอะไร โอ้ย ขอโทษครับ โอ้โห ใจเย็นสิ ว่ายังไงคุณ คุณแม่
暴力の世界。
โอ้ย
全然足りねえな。
โอ้
俺と戦える
ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยอีโงม เอ้า ตอนนี้ดูให้เพื่อนแบกยังไงไม่รู้ อะไร ทำอะไรพี่ทาโร่ ตายไป ตายไปอีกตัวไป ดึงธง ยู โอเคหนวดดำมันยืนไป
暴力の世界。
ไปแล้วนะ โอ้ย
全然足りねえな。
หลบได้เว้ย หลบได้เว้ย เฮ้ย
俺と戦える。
โดฟามาไง ขออนุญาตเอาใช้ออกมา ทุกคน
ぶっ殺すか。
อย่างนี้ต้อง สำแดงฤทธิ์เดช เฮ้ย เฮียตกใจ ขออภัยในคำขัด ขออภัยในคำหยาบนะทุกคน อะไรเนี่ย ใจเย็นแม่ โอ้โห แรงไปไหน โอ้ ไม่นะ โอ้โห แพ้ เล่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เรียบร้อย โอเค เฮ้ย ผมเล่นอะไรก็ไม่รู้ยังได้ขนาดนี้เลยเนี่ย ดึงไปสามค่าไปสามเลยนะ เฮ้ย สมกับที่เป็นอันดับแปดจริงๆ ร้ายแรงสุดๆ โอเค เกมสุดท้าย เริ่ม โอเค ตาสุดท้าย ดึงตรงนี้ โอเค เกือบไม่ได้ อะไรชิงมาทำไม สวยแล้ว เฮ้ย แม่อยู่ตรงนู้นไม่ไปแล้ว ไปแล้วบาย อยู่ตรงอื่นดีกว่า ไคโดไอโซโลทำไรอะ โอ้ยขอโทษครับ โอ้โห คอมโบอะไรขนาดนี้ พ่อ แหม โอ้อะ เล่นอะไรวะเนี่ย คุณ คุณโดนตัดเลือดที่เจ็บไม่ได้หรอก โย่ เริ่มกันต่อ อะไรน่ะ โอเค โอ้ โอ้ย งั้นก็กลับไปที่เดิม งั้นก็กลับไปที่เดิม ไคโดผมแนะนำให้ตีสองจังหวะนะ การเดินมันเร็วกว่า โอ้ย และบาย ทำอะไร ดึงสิ เร็วเร็วเร็วช่วยหน่อย ช่วยหน่อย อุตะ โอเค ขอบคุณครับ ขอเธอโซโล ไม่ให้ ไปแล้วนะ ฟาด โอเคเพื่อนสวย ทำอะไร โอ้ย ขอบคุณมากบิ๊กมัม โอ้ย เร็วกันไว้เพื่อน กันไว้ทุกคน ผมเป็นกำลังใจให้ เร็ว เย้ ให้เพื่อนแบก <laughs> โอ้ บิ๊กมัม เบอร์หนึ่งได้ เอ็ม วี พี โอ้ ผมดึงไปสี่ธงเลยนะ โอเค ก็จบไปแล้วครับทุกคน ถ้าชอบก็กดไลค์ กด ซับให้ด้วย เพราะคนดูมันน้อย ก็กดให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย